ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือ จากช่องโชคพารวยนะครับมื้อนี้ก็ พามาตาม ของ ปู่ผาแดงนะครับ หลังจากปู่ผาแดงถือ0ครับ750เนาะครับถูกเป็นแสน ปู่ก็เลยมาถวายนะครับ มาถวาย อยู่วัด ครับ FC คนไหนมาแล้วก็ขอคนละหนึ่ง เด้อกำลังใจ โชคพารวยนะครับพ่อสิได้หา แนว
บ่ทันได้แม่นหมอลำ บ่ได้แม่นหมอลำ พวกลำ ปูบ่ทันลำมาลำก่อนปูเนาะบัด
ครับผมก็สวัสดี FC นะครับ ที่เขามารับชมนะครับผม
ฝันแบบว่าไปพ่อ ไปเห็นผู้หญิงสี่นี่มีผู้หญิงสองคนนี่เป็นสี่นี่มันสิเกี่ยวกับ424บ่จังว่า
ครับผม
มันก็ แต่คิดว่าต้องจะเป็นจุดนี้แหละ
เจอกับซีนี่แหละที่ครับ
เกี่ยวกับสี่นี่
อาจจะเป็น4224
แม่นแม่น
กับ 4004ไปสี่บ่ครับผม
แม่นแม่นครับ
ครับผมแต่ว่าทั้งตัว4นี่มาเป็นตัวอย่างอยู่แล้ว
ครับสี่ผู้หญิงสองคน
ครับผม ครับผม
แต่ว่าบ่เคยเห็นจักเที่ยดอก
อืม
บ่เคยเห็นจักเที่ย ก็เลยว่าเอาสี่นี่สี่นี่คงสิยั่ง
ครับผม
แน่นอนอยู่ สี่นี่ยั่งที่สี่นี่
แล้วเนาะค่ะที่มาถ่ายทำงวดก่อนเนาะค่ะ
แม่นแม่น นั่นแหละมันก็ มันคิดว่ามีสี่ยั่งละโอ้หาอยู่นี่กับประกอบกับสี่มันก็มีแค่นั้นน่ะ
ซีเป็นตัวเย็นที่ครับ
ค่ะ
ครับครับสี่เป็นตัวยืน
ครับวันนี้
ครับ ตอนนี้ไปเบิ่งพิธีทางปูผาแดงเพิ่นกำลังทำพิธีครับ
ได้กลับขึ้นมาหา พิธีของปู่ผาแดงกันต่อนะครับผม
ล้านนี่บ่ครับ ขยับพื้นที่ให้ปูผาแดงเด้อ
โอ้ตรงหน้า ตรงหน้าเข้มเชียงไว้นะครับ
จากพื้นที่นี้นะคะเคลียร์พื้นที่ค่ะ
เคลียร์พื้นที่ออก
ให้ลูกหลานร่ำถวายก่อน บูชาครู่นั่นละค่ะ
บูชาครูก่อน ตอนนี้ถึงนี่พิธีล่ำบูชาล่ำถวายครับ พร้อมๆกันตรงล้านนี่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอเบิ่งไปพร้อมๆกันครับขอเอาขากล้องขึ้นสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า ขณะนี้แอดถือกล้องอยู่3ตัวนะครับ บางตัวอาจจะได้ท่อนหนึ่งบางตัวอาจจะได้ท่อนหนึ่งนะครับ
ครับเดี๋ยวมารอรับชมนะครับ ผม
เอาคือเศร้าไร ไหลไหม
จะขอไหว้วอนยอก่อน น้อมเสียน รำ ไป ระนาคู่ครองคู่ครอง อดีตสีปี ข้าทำ ผู้ทำคำ ครู วันฉัน สอนให้ได้รู้ทั้งครูโนราครูหมอครูยา ประชาผู้มาเบื้องโลกที่ คนผู้ ครูยาผู้พักลักจำครูเนครูนำทั้งสาม ทุกชั้น สุดขนาที่มา พวงบาดาล จันโร พระธรรม องค์ข้าเจ้าข้าน้อมเสียนก้าวขอบูชาคุณกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันพลาดลูกกระขอโอกาส อโหสิกรรม มีปัญญาเห็นธรรมมันแจ้งให้มีแสงนำส่องทั่วพื้นพระสุธา
อืม
จบไปแล้วหนึ่งเพลงครับพี่น้อง
ล่ำถวายบอกปูเพลงนี่ อ๋อถวายเพลงที่จบไปเป็นเพลงล่ำถวายคู่นะคะ กล้องไม่ชัด เลยภาพมัว
ครับผมกล้องชัดพอก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับเด้อ ภาพชัดบ่เสียงชัดบ่เนาะครับ เดี๋ยว เบิ่งปู่ผาแดงรำถวายเนาะครับผม ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยเนาะครับผม
ไปจ้าต้นตะเคียนไปรับ
ครับ
ไป
ครับมื้อนี้ครับน้องพารวยฟ้อนอยู่น้ำกันครับ พี่กับน้องฟ้อนอยู่น้ำกันนะครับพี่น้องครับ
ฟ้อนพี่น้องฟ้อนสร้างความเย็น
มงคลโชคเสื้อสีแดงครับเจ๊กินดาเสื้อสีขาวนะครับ แม่บ้านผู้ผาแดงเสื้อสีขาวนะครับ
รัชนีสีเหลือง
งูใหญ่งูใหญ่
งูหยังเนาะบ้านนี้ ไปเบิ่งงูเด้อครับเด้อ งูใหญ่เพิ่นออกมาเด้อครับ เบิ่งเด้อครับของแปลกๆออกมาครับงูเป็นงูเนาะครับผม ครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งพร้อมๆกันนะครับเนาะ
ลอกข้ามพร้อม โอ้ย
โอ้ครับไปแล้วครับ
ใหญ่คักใหญ่เลยคนมามวนน้ำเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นพุ่นพุ่น
ยกข้อสู้รู้ลูก
ไปแล้วครับ
เลื่อนไปเรื่อยๆแล้ว
ไปแล้ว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 ครับ
โอ้ยคนมามวนน้ำ
ครับเขาข้างแล้วนะครับผม
ไปไปต่อไปต่อนะครับ
เจ็ดมาแล้วเจ็ด
คนพุทธมา
ครับก็เป็นงูเนาะครับผม อาจจะเห็นบ่ก็ขอไปชมคลิปเบิ่งนะครับเด้อ
พญานาคตัวเป็นๆมาแล้วครับ
เพิ่นมวนแห้งเพิ่นลงมาเบิ่ง
มาแล้วครับ
เพิ่นมวนแห้งเพิ่นลงมาเบิ่งบ่ตบบักแห้งเพิ่นมารับของเฮาเพิ่นมารับเพิ่นมามวนน้ำปูเพิ่นมามวน
เพิ่นมารับมารับ
ของ
ให้ปู
มารับเครื่อง
ให้ปูเขียนให้กันเขียนให้กัน
เพิ่นมารับเครื่อง
เที่ยวก่อนนั่นนี่เนาะ
ค่ะ
เที่ยวก่อน
เที่ยวก่อน
7168
7168
9193จะมาจับให้แม่นบ่
ครับผม
ไปพูดไว้อดีเข้ามาวันที่17เนาะ
ค่ะ
เลขออกแล้วผม
มาตรง
ถวายยังมาครบวันนี้ก็ มาถวายให้เพิ่นครบมา คำพูดเนาะสิ่งที่เราพูดไปเราต้องถือคำเนี่ย ถือศีลห้า หมอละ ถือตัวเดียวได้
ครับผม
ค่ะ
ปู่ถือองค์เดียวถือศีลเดียว ศีลยังว่าเนี่ยครู่ ถือ220ศีล8ศีล10อาจารย์ไอ้ แกงคือถือศีลเดียว
ศีลห้า
บอถือสัจจะเดียว
ไม่พูดปด
โอ้ถือ
ขาดนั่นศีลบ่อยู่ห้องจักตัวเด้
หรือสัจจะอย่างเดียวครับครับ
มานี่ก็สิ เน้นเด้อวันนี้ก็
โอ้งวดก่อน
แมนแมนปู
เจ็ดคือ ได้ สองอะไร
ครับ
เที่ยวก่อนเนาะเที่ยว 7 1 6 8ก็เลยดึง ให้ไปปึ๊บ
ครับผม
แล้ว
ดึงแล้ว
ว่าแล้วครับ
มาเนี่ยตัววงกลมคือตัวเด่นเด้อ
วงกลมคือเด่น
9
อันนี้ก็ล่างมันเป็นนางหลายที ล่าง40ที่ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
ครับ ครับผม
ล่าง 40
เด่น 40 นะคะ
ตัวอื่นนั่นก็ให้เอาไป
เด่นเลยครับ
แต่เราชอบเนาะ ผมก็หาคือกันนะว่าตัวเดียวหนูโดดผมบริจาคคือกันแต่ว่าผม เนี่ย
ครับ
คือ
992
2กับ68คือ40 50ถ้าเด่นหลายคือสีแดง ถ้าเด่น เนาะ
ครับผม
แต่นี่บวกล่างเลยคือมั่นใจบ่คือเก่า
คือเก่าคืองวดที่แล้ว
มั่นใจคือเก่า ฮะ
เหมือนที่แล้ว
ก็คือเก่าเนาะเพราะว่าเป็นยังคือว่าหลายแทนพอสิ สงสัย1 6 8ก็ดึงจากตัวนี้เนาะครับเนาะอันนี้ได้อยู่นครพนมทางอุเทนเด้อ นี่ได้อยู่ทางอุเทน
40กับ 05
40 05 14อันนี้ได้ของเฮาอยู่ในนี้อยู่ในนี้วัดเฮาเนี่ยนะที่เคยจับออกมาเนาะ ก็มีแค่นี้แหละคือออกเลข4มาผมไม่ได้ <laughs> เพราะว่าผมไม่มี4นะเพื่อน
ครับผม
เลขดังเพิ่ง94เนาะ
ครับ
แต่ของผมคือเน้นคือ92
ครับผม
ก็ดึงออกจากนี่แหละ
ครับ
ดึง กัน
ยกขึ้นตรงๆนะจ๊ะ
ยก
ตัวเลข
ตรงๆแน่
เออ
ก็เห็นกันครับ
ค่ะ
ก็ดึงอยู่เด่น
ค่ะ
ดึงอัน
นั่นนะครับ
19เด่น 3เหมือนบ่ล่ะ
ครับ
แต่วันนี้8กับ3มันตรงกันผมก็เลย8 3ล้อไว้ตัวหนึงอะนะ
โอ้
8 6 6 8กับตัวเดียวแต่ว่าผม
ไม่ชัดเลยสัญญาณบ่ดีเด้อครับเด้อ
แค่กลับเฉย71ผมก็ดึงไปล่างเป็น17
อืม
เข้าใจเพิ่มตัวเดียวเลยคือ9กับ39ที่ผมซื้อไว้แล้ว
ครับผม
เด็กล่างกับเมามือนี่คือ0 4 0ตัวเดียว อันนี้เฉพาะส่วนตัวที่ อันนี้คันว่า มาก็ได้จาก นี่ห้าคนบรรยายหรอกเพราะว่าผมบรรยายบ่ค่อยนั่น อยู่ในนี่แหละว่านี่มันใจบอกกับเฉพาะสำหรับผมกับมันใจเนาะ มันใจตัวเองกันแหละผู้อื่นชอบตัวใดก็เอาน้ำ ครับคือว่า เข้ามา17ผู้ใด10 ซื้อ07ไป ที่ผมวงไว้คือ1 2 3ล่างบนก็คือ1 2 3เนี่ยแค่นี้
ครับผม
ที่วงไปมี29 93 86ตัวที่ผม ดึงเดี๋ยวคือความฝันตัวนี้คือ9คือความฝันกัน ดึงออกจากนี้แหละ
ที่จริงแล้วมีเลขที่ตัวนะครับมี7มี1มี6มี8
เอาไปเพื่อเลือกเนาะ
ครับ
เพื่อผู้ชอบ
จะมาพาโมอยู่ก็คือ9กับ2
ตรงนี้ก็เป็นร่องไปแต่ว่าก็มั่นใจบอก็ 95% คือเก่าเนาะ
ครับผม 95.5
ครับเทสนี่ได้ ให้ตัวใดอีกนะ
ครับผม
อันนี้เราค่อยเขียนออกไปเนาะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวค่อยถอดรหัสครับ
ที่ปูถวาย
ครับ
ปูถวายเครื่องเก้าของเด้อ เดี๋ยว
เครื่องเก่าครับผม
มาแล้วนะครับ
ตะเคียนนะครับ
ไปยุจ้าไป
พี่น้องจะไม่ได้สับสนนะครับระวังแต่ละคลิป
แคปหน้าจอไว้นะครับ
เลขต้นตะเคียนครับเลขต้นตะเคียน7168นะครับ
นี่ครับ
งวดที่ผ่านมาครับ7168
ก็ถอดออกมาแล้วเนี่ยถอดมาแล้ว
95ไม่ต้องถอดครับ193ปูถอดออกมาเด่นก็คือ9ครับ
68ที่วงกลมไว้เด่น8กับ2
ครับแคปหน้าจอไว้แล้วครับคุณกิมเฮียงครับผม กิมเฮียงคำนวณจิตนะครับผม
ครับผมก็มีตัวเลขถอดรหัสมาเนาะครับ ปูผาแดงนะครับถอดรหัส มีแต่ยูทูบเบอร์นะครับผม ครับผมก็
หาปากกาเขียนให้ FC ไว้ก่อน
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์พี่น้องก็คงจะได้พักผ่อนนะครับสำหรับผู้ใดทำงานนะครับกล้องไม่ชัดขอโทษหลายๆนะครับเพราะว่าเป็นสัญญาณไม่ดี ครับกล้องไม่
ไป มาแล้ว ไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามไว้นำครับผม ภาพชัดบ่คอมเมนต์มาบอกด้วยครับเด้อว่าเห็น แนวทางตัวใดนะครับก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม อาจจะเสียง ติด เด้อครับเด้อใส่เมียดนะครับ คนมันหลายก็ต้องใส่นะครับ ครับ FC ไปใส่ก็ต้องใส่แมสนะครับก็ป้อง พร้อมเนาะ เดี๋ยวรอนะครับรอปูผาแดงเขา
นะครับ
ค่ะเบิ้งค่ะศูนย์ แอดกับมัก04ค่ะ
19ขีดเส้นใต้
04นะคะตรงทะเบียนรถ
ล่างนะครับ นะครับ เขียนมาเนาะพี่น้อง
ก็ นะครับเนาะ
ค่ะ
กล้องกันมากินของหวาน
งวดที่แล้วนะครับ
193นี่ อันนี้วันที่17เนาะที่ได้มา
งวด
ต่อไปมี9 2 8 6อันนี้คือตัวเด่นๆเลย
แม่น
ตัวเด่นๆมันก็มี19 9 3 7 9 8 3แล้วก็
เบิ่งนะครับว่าเป็น
0
แนวใดแนวทางตัวใดเนาะครับผม
1 7
ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆนะครับ จากช่องโชคพารวยนะครับผม
เอาได้ออกมาแล้วครับผมบัดนี้ FC ยังรออยู่สำหรับตัวเลขของปู่ผาแดงครับผม เด้อบัดนี้ สัญญาณพอดีก็ลองฟังใจเย็นๆนะครับเด้อใจเย็นๆครับผม มี9นี่คือตัวเด่นครับผมสำหรับวันที่17ที่มาขอได้7168ครับผมแล้วก็95แล้วก็193ครับผมสำหรับที่ว่าวันที่17มาขอกับแม่ตะเคียนครับผม เด่นเด่นเน้นเลยคือ95ครับผม สำหรับตัวอีกชุดหนึ่งก็มี ตัวเน้นคือ92กับ86ครับผม92กับ86ตัวรองมากก็มี19 93 79 83แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งเป็น40กับ50ครับผมตัวเน้นๆ ในอีกคลิปหนึ่งครับผม รอรับชมตอนเย็นนะครับเนาะคลิปนั้นชัดแน่นอนครับผมแน่นอนครับผม เดี๋ยวกายา ตัวเด่นเลย 7 1 6 แล้วก็ 9 1 9 3 แล้วก็ชุดใหม่ก็มี 92 86 19 93 79 83 แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งคือตัวเด่นๆเลยก็คือ 40 05 07 17 14ครับผม ครับผมต่อไปก็คือสิได้เฮ็ดเป็นคลิป ไว้ฝาก FC คือคลิป ปู ล่ำถวายที่ หน้าต้นตะเคียนครับที่ต้นตะเคียนอ่ะ
ครับผมนี่ก็เป็น
บานนี้ผมสิเว้าหยัง
เลขนะครับของปู่ผาแดง
ฝากเรื่องนี้ครับผม ที่ท่านใดที่ว่า ฝากวิ่งไปหลายทางนะครับเนาะ
ครับผมก็
รอรับชมจากทางช่องโชคพารวย
สัญญาณบ่ค่อยมีนะครับก็
เอาลงให้ทุกวันนะครับเนาะ
นี่เนาะครับเป็นเลขปู่
สำหรับ
ครับที่ว่ากับแม่ตะเคียนนะครับ
ท่านใด ว่าด้วยครับผม
ครับผม
แจ้งเตือน ก็ติดตามและไม่ได้พลาดข่าวสารดีจาก
เดี๋ยวสิ
แนวทาง
ตามไปเบิ่งปู่ผาแดงล่ำอีกเนาะครับ
ฝากไปด้วย
ปู่ผา
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบคลิป
ขอแนวทาง กับแม่ตะเคียนเนาะครับ ว่าสิได้ตัวเก่าบอเนาะครับ
จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม
ตัวเก่าก็คือวันที่ 17นะครับ17ได้เนาะครับได้เก้า แล้วก็1 7 1 6 8ครับ95นะครับแล้วก็13นะครับ และมือ วันที่17นะครับที่ว่าปู่ผาแดง ก็มาขอนะครับเป็น เลขต่องวดนะครับผม บาท ครับผมอาจจะสัญญาโทษขออภัยนะครับเด้อ ครับเดี๋ยวทวนให้อีกเทียนึงนะครับ ครับ ก็มี92 86นะครับ19 93 7 79นะครับ83 40 5 05 07 17 14นะครับผมก็ เป็นเลขปูคือเน้น ปูเน้นก็คือ92 92 95แล้วก็86นะครับผม ครับเลขนี่ก็ ที่ว่าไอ้วงกลมนะครับวงกลมไว้นะเป็นเลขเด็ดหมดเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวรอไปชมนะครับว่า ปู่ผาแดงสีเขาไป หาแม่ตะเคียนอีกนะครับ ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้โชคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวก็สิได้ตามไป เข้าไปข้างในอีกเนาะครับผม ครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ โชคพารวยนะครับผม ครับคลิปนี้โชคขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ตั้งแต่มันก็เป็น